คุณผู้ชมเคยมีอาการปวดบริเวณส้นเท้าแล้วลามไปทั่วฝ่าเท้าไหมคะ โดยเฉพาะก้าวแรกหลังจากตื่นนอน หรือหลังจากนั่งพักนานๆ หากคุณเคยมีอาการเหล่านี้นะคะ นั่นเป็นสัญญาณเตือนของโรคพังผืดใต้ฝ่าเท้าอักเสบ หรือโรครองช้ำนั่นเอง โรคที่ใครหลายๆ คนเป็นแต่ก็ไม่รู้จัก หรือหลายคนเป็นแต่ก็ละเลยที่จะรักษา วันนี้ค่ะ เราจะมาทำความรู้จักกับโรครองช้ำ แล้วเราจะมาดูกันว่าเจ้าโรครองช้ำนี้หากไม่รีบรักษาจะส่งผลเสียอย่างไรบ้าง โรคพังผืดใต้ฝ่าเท้าอักเสบ หรือที่มักจะรู้จักกันในชื่อโรครองช้ำ เป็นโรคที่พบได้บ่อย โดยจะพบมากในผู้ป่วยอายุ 40 ปีขึ้นไป สาเหตุของโรคอาจเกิดได้จากการรับน้ำหนักเป็นเวลานานทำให้เอ็นที่ฝ่าเท้ารับน้ำหนักมาก พบได้บ่อยในผู้ที่ต้องยืนเป็นเวลานานในระหว่างวัน น้ำหนักตัวมาก น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นอาจก่อให้เกิดโรคพังผืดใต้ฝ่าเท้าอักเสบได้ สวมใส่รองเท้าที่ไม่เหมาะสม เช่น รองเท้าที่ไม่มีพื้นบุรองส้นเท้า ลักษณะการทำกิจกรรมที่เปลี่ยนไปจากเดิม เช่น เพิ่มระยะทางการวิ่งออกกำลังกาย การเดิน วิ่ง บนพื้นผิวที่ต่างไปจากเดิม หรือบนพื้นผิวแข็ง โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์หรือข้อสันหลังอักเสบ อาจทำให้มีโอกาสเกิดการอักเสบที่เส้นเอ็นจุดใดจุดหนึ่งที่เชื่อมต่อกับกระดูก ทำให้มีโอกาสที่จะเกิดพังผืดใต้ฝ่าเท้าอักเสบได้ ปัจจัยทางโครงสร้างร่างกาย เช่น เท้าแบนเกินไป อุ้งเท้าโก่งมากเกินไป หรือเส้นเอ็นยึดบริเวณน่อง ทำให้ไม่สามารถเคลื่อนไหวข้อเท้าได้ตามปกติ อาการหลักๆของโรคพังผืดใต้ฝ่าเท้าอักเสบคือ อาการเจ็บที่ส้นเท้าและลามไปทั่วฝ่าเท้า ในบางครั้งอาจลามไปที่อุ้งเท้าด้วย ลักษณะของอาการเจ็บจะเจ็บแบบปวดจี๊ดขึ้นมาและปวดอักเสบ โดยมากความเจ็บปวดจะค่อยๆเกิดขึ้นทีละน้อย จนคิดว่าเดี๋ยวอาการปวดก็หายไป แต่ก็จะกลับมาปวดอีก อาการปวดจะรุนแรงที่สุดเมื่อเริ่มมีการลงน้ำหนักที่ส้นเท้าในก้าวแรก เช่น เมื่อลุกเดินก้าวแรกหลังจากตื่นนอน หรือหลังจากนั่งพักเป็นเวลานาน นอกจากนี้อาจมีอาการปวดมากขึ้นได้ในระหว่างวัน หรือหลังจากที่เท้าต้องรับน้ำหนักเป็นเวลานาน เช่น ยืนหรือเดินเป็นเวลานาน และเมื่อมีการเคลื่อนไหวมากขึ้น ก็จะยิ่งมีอาการปวดมากขึ้น
โรครองช้ำก็คือโรคที่เป็นผังผืดใต้ฝ่าเท้าเนี่ยบริเวณจุดเกาะบริเวณกระดูกส้นเท้าเนี่ยอักเสบส่วนใหญ่เนี่ยหน้าที่ของไอ้ตัวผังผืดเส้นนี้ทุกคนมีหมดนะหน้าที่ของมันเนี่ยปกติถ้าเราสังเกตเท้าของเราเองเนี่ยถ้าสมมุติว่ามือของหมอเนี่ยเป็นเท้านะอุ้งเท้าด้านในเนี่ยเราจะสังเกตว่าจะมีความโค้งอยู่นะตัวเส้นเอ็นผังผืดตรงนี้มันจะเกาะจากส้นเท้าไปที่ปลายนิ้วทั้ง5นิ้วของเท้านะเวลาเราเดินลงน้ำหนักเนี่ยตัวอุ้งเท้าเนี่ยจะมีการขยับขึ้นลงตลอดเวลา เหมือนกับหน้าที่ของมันก็คือทำหน้าที่ให้เท้าเนี่ยมีลักษณะเหมือนสปริง เวลาเราเดินไปแล้วก็จะถีบเท้าออกมาเนี่ยตัวความโค้งของเท้านี่ก็จะดีดตัวขึ้นนะ ทำให้เราสามารถเดินต่อไปได้อย่างนิ่มนวล ทีนี้ตัวเอ็นผังผืดเนี่ยมันจะเป็นกอยเป็นตัวที่คอย control การ control สปริงของฝ่าเท้าเนี่ยให้ทำงานได้อย่างปกติ การรักษาโรคนี้เนี่ยโชคดีมากที่การรักษาส่วนใหญ่ 80-90% เนี่ยสามารถรักษาได้โดย การไม่ต้องผ่าตัดนะครับ แต่ว่าอยู่ที่ความขยันของตัวคนไข้เองนะครับ การรักษาที่สำคัญที่สุดคือการ นวดบริเวณฝ่าเท้า แล้วก็การฝึกยืดบริเวณเส้นเอ็นร้อยหวายนะครับ การประคบเอาเท้าชุบแช่น้ำบริเวณน้ำอุ่นๆ สัก 5 นาที 10 นาทีตอนเช้าตอนเย็นเนี่ยก็จะช่วยให้อาการดีขึ้น ส่วนการรับประทานยาก็จะช่วยให้ดีขึ้นอีกส่วนหนึ่ง แต่หลักๆอยู่ที่การทำกายภาพบำบัด ก็คือเป็นความขยันของคนไข้เอง ระยะเวลาของโรคที่ใช้ในการรักษาแต่ละคนอาจจะสั้นยาวไม่เท่ากัน การผ่าตัดเนี่ยก็ถือว่า มีความเสี่ยงมากกว่าการรักษาโดยการไม่ผ่าตัด เรายังไม่สามารถการันตีว่าคนไข้ทุกคนที่ผ่าตัดทุกคนเนี่ยอาการจะต้องหายสนิททุกคน บางคนก็ยังมีอาการเจ็บเล็กๆน้อยๆอยู่นะเพราะว่าการผ่าตัดเราจะใช้วิธีการตัดผังผืดบริเวณที่อักเสบ ออกไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิด บางคนผ่าตัดไปอาจจะทำให้เท้าแบนถาวรไปเลยได้ก็มี
เรามีวิธีการยืดกล้ามเนื้อเพื่อป้องกันการเกิดโรครองช้ำมาฝาก ท่าที่ 1 ยืนหันหน้าเข้าหากำแพง ใช้มือยันกำแพงไว้ วางเท้าที่ต้องการยืดเอ็นร้อยหวายไว้ข้างหลัง ย่อเข่าด้านหน้าลงมากที่สุดเท่าที่ทำได้ โดยขาด้านหลังเหยียดตึงและส้นเท้าติดพื้นตลอดเวลา ย่อลงจนรู้สึกว่าน่องตึงแล้วคงไว้นับ 1 ถึง 10 ท่าที่ 2 นั่งเหยียดขาข้างที่ต้องการยืดเอ็นร้อยหวายใช้ผ้าคล้องไว้ที่ปลายเท้าแล้วดึงเข้าหาตัวจนรู้สึกว่าน่องทางด้านหลังตึงค้างไว้นับ 1 ถึง 10 ท่าที่ 3 ยืนบนขอบพื้นต่างระดับโดยโน้มตัวไปข้างหน้าจนรู้สึกว่าน่องด้านหลังตึงค้างไว้นับ 1 ถึง 10 แม้โรคพังผืดใต้ฝ่าเท้าอักเสบหรือโรครองช้ำจะดูเหมือนโรคที่ไม่เป็นอันตรายร้ายแรงแต่ก็ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้โดยไม่ทำการรักษาเพราะอาจจะส่งผลกระทบต่อการทำกิจวัตรประจำวันได้ หากมีอาการปวดส้นเท้าผิดปกติควรปรึกษาแพทย์เพื่อรับการตรวจวินิจฉัยและหาการรักษาอย่างเหมาะสมต่อไป